โตโยต้าวีออสเครดิตดีผ่อนเพียง สี่พันสามร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญา หรือราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบสาม คันนี้เป็นสีขาวเดิม โรงงานรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ จัดให้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีโอนพรบภาษีฟรีจัดทำสัญญาสำหรับภายในนะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำมาพร้อมพวงมาลัยแต่งนาดี้นะคะ จัดให้แล้วครบเรียบร้อยเลยใครที่ไม่ชอบเปลี่ยนเป็นเดิมให้ได้นะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ มีไล่ฝ้าหลังที่กระจกหลังให้นะคะ ภายในห้องเก็บของคือได้แบบกว้างขวางเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้เงินสดเงินผ่อนฟรีโอนพรบภาษีนะคะ พร้อมบริการจัดทำสัญญาให้ถึงที่ฟรีจัดส่งนะคะ สนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ